Book Creator เรียนรู้การสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อสร้างสื่อการเรียนการสอน สามารถใช้ได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ สร้างหนังสืออย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปสร้างหนังสืออีบุ๊กแบบมือโปร ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า Book Creator ค่ะ เพื่อนำไปใช้เป็นสื่อการสอนของเรานะคะ เราสามารถใช้งาน Book Creator ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome Microsoft Edge หรือว่าจะเป็น Safari ค่ะ และเรายังสามารถดาวน์โหลดแอป Book Creator นะคะ จาก App Store ติดตั้งไว้บนเครื่อง iPad ซึ่งจะสามารถใช้งานได้แบบออฟไลน์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะสาธิตการสร้างหนังสือ e-book ด้วย Book Creator นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเครื่องมือให้ใช้งานอย่างหลากหลาย ที่สำคัญมีแหล่งข้อมูลให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าจะมีเครื่องมือที่ใช้งานง่ายอย่างที่พูดไว้จริงหรือเปล่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลย เมื่อเราเข้ามาสู่ห้องสมุดของเรานะคะ เราจะสามารถสร้างหนังสือได้ใหม่ โดยกดไปที่ New Book นะคะ จากนั้นเราก็จะเจอกับ Template ให้เราเลือก Template ที่เราชอบค่ะ และเราก็จะสามารถเริ่มสร้างปกของหนังสือได้นะคะ โดยกดไปที่เครื่องหมายบวก ก็จะมีเครื่องมือให้ใช้มากมายเลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะสาธิตการสร้างคำศัพท์แบบง่ายๆนะคะ โดยเราจะนำไฟล์เข้าจาก Google นะคะ เราสามารถค้นหารูปภาพได้ตามความต้องการค่ะ เมื่อเราเลือกรูปภาพที่เราต้องการได้แล้วนะคะ เราก็กด select ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปที่รูปภาพนะคะ เราจะสามารถปรับย่อขยายหรือว่าเคลื่อนย้ายรูปภาพได้ตามอิสระเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาลองใส่ข้อความกันบ้างนะคะ โดยกดไปที่ Text นะคะ จากนั้นพิมพ์ชื่อที่เราต้องการค่ะ เราสามารถเข้าไปที่ตัว i นะคะ เพื่อปรับขนาดฟอนต์หรือว่าเพิ่มความหนา แล้วก็สามารถเลือกสีได้ค่ะ เมื่อเราใส่ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาบันทึกเสียงกันบ้างค่ะ โดยเรากดไปที่ Record นะคะ จากนั้นกด Start เพื่อเริ่มบันทึกเสียงค่ะ เมื่อได้เสียงที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถกด Stop แล้วก็กดหยุดได้ค่ะ Cat. ไฟล์เสียงที่เราบันทึกก็จะเข้ามาสู่เพจที่เราสร้างนะคะ เราสามารถใส่พื้นหลังได้โดยกดไปที่ตัว i นะคะ จากนั้นเราก็เลือก wallpaper หรือว่าเลือกพื้นหลังได้ตามความต้องการเลยค่ะ เราสามารถใส่แบบการ์ตูนหรือว่าแบบ comic ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกแบบอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ เราก็จะทำการ Copy รูปภาพนะคะ เพื่อเราจะสร้างหนังสือหน้าถัดไปค่ะ โดยสามารถกดที่รูปค้างไว้นะคะ จากนั้นก็เลือก Copy ค่ะ แล้วก็ไปในหน้าต่างถัดไปนะคะ ก็กดวางค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำแผนภาพร่างกายของแมวค่ะ โดยเราสามารถใส่เทคแล้วก็ใส่เชฟได้นะคะ โดยในที่นี้เชฟที่เราเลือกนั้น เราก็สามารถปรับขนาดหรือว่าเลือกสีได้ตามต้องการเลยค่ะ หรือว่าใส่รูปร่างเพื่อเป็นการอธิบายได้นะคะ ในที่นี้เราสามารถเคลื่อนย้ายรูปร่างได้อิสระเลยค่ะ ในส่วนต่อมาค่ะ เราจะมาใส่วิดีโอกันบ้างนะคะ โดยกดเข้าไปที่ Import นะคะ จากนั้นเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เมื่อได้วิดีโอที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะนำไปใช้นะคะ จากนั้นวิดีโอของเราก็จะทำการอัปโหลดมาให้เราค่ะ เรายังสามารถปรับขนาดของวิดีโอได้ตามความต้องการนะคะ เราสามารถใช้ตัวช่วยในการอ่านหนังสือได้นะคะ โดยกดไปที่ Read to me นะคะ ขวามือด้านบนค่ะ จากนั้นก็จะมีตัวช่วยในการอ่านหนังสือให้กับเรานะคะ ซึ่งใน iPad นั้นก็จะรองรับมากกว่า 20 ภาษาค่ะ สำหรับในคอมพิวเตอร์นั้นจะสามารถรองรับภาษาอังกฤษนะคะ
ร่างกายของแมว หู หาง ขา
ในส่วนต่อมาค่ะ เราสามารถทำการจัดเรียงหน้าของหนังสือที่เราสร้างขึ้นใหม่นะคะ โดยเราสามารถกดไปที่ เพจนะคะ จากนั้นก็ทำการสลับหน้า หรือว่าจัดเรียงหน้าได้ใหม่เลยค่ะ เราก็จะสามารถทำการเคลื่อนย้ายหน้าเพจได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ หนังสือที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถตั้งชื่อให้กับหนังสือแล้วก็ใส่ชื่อผู้สร้างได้ค่ะ ในส่วนของการแชร์หนังสือนั้นก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยเรากดไปที่ Public Book นะคะ เราก็สามารถแชร์หนังสือได้แบบออนไลน์ โดยสามารถเข้าถึงได้ด้วยลิงก์จากทุกที่เลยนะคะ หนังสือที่เราสร้างเสร็จแล้วนั้น เราก็สามารถเปิดดูอ่านเสมือนได้กับเป็นหนังสือจริงๆเลยนะคะ หากเราไม่ต้องการที่จะแชร์ออนไลน์แล้ว เราก็สามารถกด Stop เพื่อหยุดการเผยแพร่ออนไลน์ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถกดที่ด้านล่างนะคะ ที่หนังสือ3เล่ม เพื่อทำการลบหนังสือที่เราไม่ต้องการออกได้ด้วยเช่นกันค่ะ สามารถทำการเชิญนักเรียนให้เข้าสู่หนังสือของเราได้ โดยเราสามารถกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ จากนั้นก็หา QR Login นะคะ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าบันทึก QR code ของนักเรียนที่เราสร้างขึ้นมานะคะ และเราสามารถนำ QR code นี้มอบให้กับนักเรียนของเราได้ค่ะ และเรายังสามารถเชิญนักเรียนเข้าสู่ห้องสมุดของเราได้โดยกดไปที่ Invite Code นะคะ ก็จะขึ้นรหัสห้องสมุดให้เรา เราสามารถนำรหัสตรงนี้ให้กับนักเรียนได้ค่ะ สำหรับแหล่งข้อมูลของคุณครูนะคะ เราก็สามารถเข้าถึงได้จากขีด3ขีดนะคะ จากนั้นเราก็จะเจอกับ Library และก็ Resource ค่ะ ให้เรานะคะกดเข้าไปที่ Resource นะคะ เราก็สามารถเลือกข้อมูลได้แบบเป็นระดับชั้น หรือว่าตามหมวดหมู่วิชาที่เราสอนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Book Creator ก็ยังมีแหล่งข้อมูลออนไลน์ สามารถเข้าถึงได้จากช่องทางเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ สำหรับ Book Creator นั้นคุณครูและนักเรียนก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้แบบ Real Time นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในการทำงานระหว่างครูและนักเรียนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Book Creator จะเข้าไปอยู่ในใจของทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สำหรับการสร้างหนังสือออนไลน์นะคะ สามารถทำให้ผู้ใช้งานนะคะ สร้างหนังสืออ่านและยังเผยแพร่ผลงานแบบออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ และยังสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการทำหนังสือนะคะ และสามารถเป็นสื่อดีๆ ในการเรียนการสอนให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยค่ะ รู้จักกับ 4 แอปพลิเคชันกันแล้ว อย่าลืมนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะ